จะได้เป็น เฮ้ย จะได้เป็นอะไรนะ เอ้า อุ้ย ตัว hidden ยังไม่ออกเลยอะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพีช พินิจนะครับ กับรายการรีวิวทั่วทิพย์ทั่วแดนครับ และวันนี้นะครับเราจะมารีวิวกับนี่เลยครับ กล่องสุ่มแมวขโมยซีรีส์2ฤดูร้อนอันแสนหวานนั่นเองครับ ใน1บล็อกนี้นะครับจะมีทั้งหมด 6 กล่องด้วยกันนะครับ แต่ว่าจะมี 7 แบบให้เราสะสมนะครับ นั่นหมายความว่าจะมี 1 แบบที่เป็นตัว hidden หรือว่าตัวพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดูดีกว่านะครับ ว่าเราจะได้ตัว hidden หรือตัวพิเศษหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ มาแกะกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวขออุปกรณ์ก่อน ต้องกรีดซะหน่อย นี่ จะบอกว่าเราไปหาข้อมูลมา เราอยากรู้ว่าแล้วซีรีส์1เป็นยังไง มันหาไม่เจออ่ะ โอ้แกะออกมาแล้วเป็นแบบนี้เลยครับ กล่องใหญ่แบบนี้เลย อุ้ย นี่เลย6กล่องแบบนี้ กล่องแรกเลยแล้วกันนะครับ นี่เลย จะได้เป็นตัวไหนนะ โอ้กล่องก็แกะง่ายอยู่นะ จะได้เป็น เฮ้ย นี่ในกล่องเขามีการ์ดด้วย แล้วก็ห่อเป็นแบบนี้นะครับ แกะดูก่อน อุ้ยเป็นซองทึบอะ ยังไม่รู้นะว่าเป็นตัวไหนเดี๋ยวก่อนขอแกะก่อน นี่เลยตัวแรกเราได้เป็น เทเน่ แมวโรนั่นเอง นี่ อุ้ย ตัวงาน model ดีอยู่นะดูสิ เห็นไหม เออดีอยู่นะ เนี่ย ชิ้นก็ใหญ่อยู่ แล้วก็เขามีอะไรด้วยเนี่ย อ๋อ มีฐานด้วย นี่มีฐาน1อันนะครับ อ๋อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวางไม่ได้เนาะ อ๋อ นี่ไง แล้วก็มีนี่ โดนัทเป็นแบบใสนะครับ เอาไว้รองให้น้องนั่ง อ๋อ นี่เขาจะมีตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เอาไว้ต่อได้ นี่ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นั่งบนห่วงยางใสๆนะครับ แล้วก็มีฐานที่เป็นน้ำเนี่ยรองไว้ให้ด้วยนะครับ พอประกอบกันแล้วก็จะตั้งได้แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในกล่องเขาเนี่ยยังมี นี่เลยการ์ดนะครับ นี่ว่าเราได้ตัวนี้ แมวโรแมวโร เดี๋ยวเราไปลุ้นกล่องต่อไปกันดูดีกว่านะครับ นี่เลยกล่องที่2นะครับ จะได้เป็น แสดงว่าเราต้องไม่ดูการ์ดนะ อันนี้เหรอ อุ้ย โดนัทสีส้มอ่ะ แล้วก็ จะได้เป็นอะไรนะ นี่ น้องแมวบิสกิตนั่นเอง มือเราบังอยู่ นี่เห็นไหม เฮ้ย ตัว model เขาน่ารักดีนะ แล้วก็ ใหญ่โตแบบว่าใช้ได้เลยอ่ะ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเรามาประกอบกันดูก่อนนะครับ ก็จะมีนะครับในกล่องเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีการ์ดนะครับ นี่เลย แล้วก็จะมีฐานตั้งที่เป็นน้ำแบบนี้นะครับ นี่น่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็น่ากินด้วยนะครับ งำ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 อย่างนี้เลยบิสกิตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ เอาวางไว้ก่อนเนาะ กล่องที่3นะครับ จะได้เป็นอะไรนะ แกะก่อนแกะก่อน จะได้เป็น 1 2 3โอ้ แมวเค้ก แต่อันนี้นั่งมาในห่วงยางเลย เราไม่ต้องประกอบแล้ว เราแค่ไปใส่กระถางอย่างเดียวนี่ โอ้มีน้ำหนักพอสมควรนะเนี่ยตัวเนี้ย อ๋อแสดงว่า เอ้า อุ้ย อ๋อเขามีฐานมาให้อยู่ในนี้ เอ้าทำไมรอบนี้อยู่ในนี้ล่ะ ตัวนี้แปลก ประกอบมาให้เลยนะตัวนี้ เนาะ แล้วก็มีนี่นะครับ การ์ดนะครับ นี่ น่ารักแล้วก็น่ากินมากเลยนะครับ ดูสิ detail เนี่ยบนหัวเนี่ย มีผลไม้ตกแต่งด้วยนะ เขาทำดีอยู่นะ จะบอกว่าตัว balance ของ model นะครับ มันต้องวางบนห่วงยางกับวางบนฐานนะ มันถึงจะตั้งโชว์ได้นะครับ ถ้าวางเลยเนี่ยอาจจะล้มได้เนาะ วางไว้ก่อน ตัวต่อไปตัว hidden ยังไม่ออกเลยอะ ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวที่4เนาะ จะได้เป็น อ้าวฐานก่อน แมวแคนดี้ ลูกอมนั่นเอง นี่ไง เจ้าเหมียว เต้าเหมียวลูกอม นั่งมาบนห่วงยางสีชมพู อันนี้ก็ นั่งมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องประกอบนะครับ โอเค แล้วก็มีอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง อันนี้ก็การ์ดนะครับ อุ้ย น่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยนะครับ จะบอกว่าหัวน้องเขาเนี่ยเหมือนไอ้นั่นเลยอะไอ้คนที่แบบว่าอะไรนะโพกผ้าขนหนูแล้วแบบมัดเป็นกลมๆตรงข้างหูอ่ะ น่ารักนะเนี่ย
หูหมี
หูหมีอย่างงี้ใช่ไหม น่ารักนะตัวนี้ แมวแคนดี้นะครับ แมวลูกกวาด อ่ะ ตัวที่4แล้วเนาะ วางไว้ก่อน ตัวต่อไปนะครับ ตัว hidden ยังไม่ออกเลยอ่ะ จะได้เปล่า มาลุ้นกันนะครับ ตัวนี้จะได้เป็น อุ้ย ห่วงยางอยู่ข้างนอก สีส้ม สีส้มเป็นตัวอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ได้เป็น นี่เลยครับ อะไรอ่ะ แมวหนมปังปิ้ง แมวปังปิ้งอ่ะ เป็นแมวสามสีด้วย เอ้ย น่ารักนะเนี่ย เอ้ย มีรอยกัดด้วยนิดนึง น่ารักน่ารักอ่ะเดี๋ยวเราเอามาประกอบก่อนแล้วกันนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะมีเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาจะแยกมาเป็น ฐานอยู่ด้านนอกแล้วก็เป็นการ์ด นะครับอ่ะมาประกอบก่อน งำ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 นี่เลยนะครับ แมวขนมปังปิ้งนั่นเองนะครับ เป็นเจ้าแมวสามสีนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ เนี่ยโอ้ งานดีอยู่นะใช้ได้เลยนะครับ อ่ะเหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยถ้าไม่เป็นตัวนี้แมวไอติมโคนของเรานะครับ ก็จะต้องเป็นตัว hidden เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูดีกว่านะครับ ว่าเราจะมีดวงหรือเปล่านะ อ่ะกล่องนี้เลยนะครับ กล่องสุดท้าย จะมีดวงปะเนี่ย อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอันใหญ่อยู่นะ อันใหญ่อยู่นะ ลุ้นพร้อมกันเลยนะครับ 1 2 3ตะเด ได้อะไรอ่ะอ๋อแมวไอติม <laughs> ไม่ได้ตัว hidden นะ ได้ตัวแมวไอติมนะครับ มาแกะดูดีกว่า แล้วในกล่องมีอะไรอีก อ๋อ มีห่วงยางนี่เลย ห่วงยางเป็นแบบใส่แล้วก็มีการ์ดให้นี่นะครับ เฮ้ยของจริงน่ารักอ่ะดูสิอันเนี้ยเทียบกับรูปให้ดูเนี่ยเห็นไหม เฮ้ย ของจริงอ่ะสีมันก็จะอ่อนกว่านะใช่ป่ะตรงโคนตรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยตัวมันก็แบบน่ารักอยู่นะจะบอกว่าต่อให้ไม่ได้ hidden นะทั้ง6ตัวเนี้ยน่ารักหมดเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับกล่องสุ่มแมวขโมยซีรีส์2นะครับฤดูร้อนอันแสนหวานมีเพื่อนๆคนไหนนะครับโดนตกไปแล้วบ้างเนี่ยหรือว่าใครที่โชคดีนะครับแกะได้ตัว hidden เนี่ย Comment มาบอกเราที่ข้างล่างนี้หน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบเลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของทางช่องไปนะครับ EP หน้าเราจะมารีวิวทั่วทิพย์ทั่วแดนอะไรอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมนะครับไปแล้วครับ